สวัสดีครับ มาคุยหลังเกม เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับเนาะระหว่างเอเวอร์ตันเปิดบ้านกูดิสันพาร์คเจอกับทีมเยือนลิเวอร์พูลนะครับเนาะ ก็ทั้งสองทีมก็เป็นทีมเมืองลิเวอร์พูล นะครับ ก็เกมนี้ ฝั่งเจ้าบ้าน เล่นในระบบ 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด กองหลัง 4 ตัวเป็นเนธาน เพเทอร์สัน คอเนอร์โคดี้ เจมส์ทาคอฟสกี้ วิตาลี มิโคเลนโกนะครับ กองกลาง 3 ตัวเป็นทอม เดวิด อามาดูโอนาน่านะครับ แล้วก็อเล็ก อีโวบี้นะครับ กองหน้า 3 ตัวเป็นนิม โมเป เดมาไลเกร แล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับ แล้วก็มีผู้จัดการทีมก็คือแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับเป็นลิเวอร์พูลนะครับมาในระบบ 4-3-3 11 ตัวจริง ก็เป็นผู้รักษาประตูเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับ แล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนเป็นกองหลังนะครับ กองหลัง 4 ตัว โจโกเมส เวอร์จินฟันไดแล้วก็ชิมิคาร์ดนะครับทั้ง 3 ตัวก็เป็นฮาวิโอเลียตฟาบินโย คาบันโยนะครับ กองหน้า 3 ตัวเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่า ดาวินนูนเยส แล้วก็ลุยดีอาร์ตนะเจอร์เกนคล็อปเป็นผู้จัดการทีมนะครับ เกมเริ่มเกมขึ้นมาในนัดนี้ก็ เป็นฝั่งลิเวอร์พูลทำเกมได้ดีกว่าในช่วง 5 นาทีแรกนะครับ ก็ หลังจากนั้นมาเอเวอร์ตันก็เริ่มที่จะ ตั้งเกมได้แล้วก็มีสวนกลับบ้างนะครับก็เกมก็เป็นไปอย่างสูสีนะครับ ก็ลิเวอร์พูลก็เล่น ด้วยความรัดกุม แล้วก็ มีจังหวะ ที่ทางเอเวอร์ตันจะได้ประตูด้วยในการ ยิงไปชนเสานะครับเนาะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ เหมือนกันนะครับเนาะ ก็มีจังหวะยิงไปชนเสาชนคานนะครับ ก็ ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับครึ่งหลังไอ้ครึ่งแรกครึ่งหลังกลับมาก็ลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนตัวก่อนโดยการ ส่ง ฟิมิโน่ลงมาแทนคาวันโยนะครับ ก็ ลูกเกมก็ อึดอัดนะครับอึดอัดทั้งสองทีมก็เล่นด้วย ความระมัดระวัง ก็เหมือนที่ผมเคยพูดนะ แพ้ใครก็แพ้ได้แต่อย่าแพ้ลิเวอร์พูลสำหรับทีมเอเวอร์ตันเนาะเพราะว่าเขาเป็น ศึกแห่งศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้นะครับ ถึงก่อนหน้านี้จะเล่นมาไม่ดียังไงก็นัดนี้ขอให้ดีที่สุดนะครับเนาะ จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับเนาะก็เล่นไปเล่นมาก็ ผัดกันลุกผัดกันรับนะครับ มีโอกาสได้ประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ นาทีที่ 61 นะครับ เป็นฝั่งเอเวอร์ตันได้ประตูยิงเข้าไปแล้วนะยิงจ่อๆเข้าไป แต่เป็นการเช็คแล้วเช็ค VAR เป็นลูกล้ำหน้านะครับ ก็โดนยึดประตูคืนนะครับ ก็ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำสำหรับฝั่งเอเวอร์ตัน นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ผัดกันรุกผัดกันแล้วก็มี การยิงชนเสาชนคานอะไรกันทั้งสองฝั่งนะครับเนาะ ก็ มีโอกาสได้ประตูทั้งสองฝั่ง แต่ก็ผลสุดท้ายแล้วก็เสมอกัน0-0นะครับ แบ่งกันไป ทีมละ1คะแนนนะครับเนาะ ทีมลิเวอร์พูลก็ยังจูนกันไม่ติดผู้เล่นเล่นกันเหมือนกับไม่ได้ซ้อมกันมานะต่างคนต่างหมายถึงว่าต่อบอลกันไม่ไหลลื่นนะ บอลไม่ถึงหน้ากองหน้าก็ต้องลงมาล้วงเอาบอล ล้วงบอลต่ำ พอมาล้วงบอลต่ำมันก็ เวลาบอลขึ้นหน้าก็ไม่มีคนเล่นไม่มีผู้เล่นอยู่ด้านหน้าที่จะ เลี้ยงบอลเข้าไปยิง ก็เหมือนกับ มัน ไม่ balance ไม่มีความ smooth ไม่มีความ balance กันนะครับ ก็ จบ ด้วยสกอร์ 0-0 นี่ถือว่าสมเหตุสมผลและสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะ ก็ ทางฝั่งเจอร์เก้นคล็อปก็ต้องไป วิเคราะห์แล้วแหละว่าจะต้องทำยังไง เพราะว่า เกมมันไม่ไหลลื่น ไม่ไหลลื่นแล้วก็เหมือนไม่มีมิติในการเล่นนะครับ ผู้เล่นอาจจะเล่นด้วย ความกระตือรือร้นก็จริงแต่บางจังหวะมันลนลานเกินไปเนาะ รีบเกินไปเร่งรีบเกินไปก็ทำให้ ความ ลงตัวไม่มีนะครับ บางทีจังหวะจะยิงได้ก็ไม่ได้แล้วรีบเกินไปก็ มันไม่ดีนะครับ ก็แค่นี้เนาะสำหรับเกมนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ